นี่ฉันออกไปข้างนอกตลอดลุงคิดบอกว่า โอ้พี่ไม่มีเหรอ บักอันนั้น <laughs> แซ่บเสยไม่ค่อยเผ็ดมาก และคลิปนี้สนับสนุนโดย Petssy Coffee ซึ่งเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่หอมมาก หอมเวอร์ จากประเทศบราซิล ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดแทนครีมเทียม ทำให้ไม่มีไขมันทรานส์ ต้านอนุมูลอิสระ ผสมขมิ้นเพื่อช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหาร Petssy Coffee you never drink alone Cheers อัปเดตวันที่ 4 นะคะ แฟนทางบ้านนี่ค่ะ อันนี้เขาก็โอ้โหเหล็กตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมาเทปูนทับมันก็จะได้เชื่อมกันนะคะ เป็นแผ่นเดียวกัน ตอนนี้เขาก็น่าค่ะทยอยมาเทมาถึงที่เราแล้วนะคะ ตอนนี้รถปูนเทมาแล้วค่ะ มีแต่คนชมนะคะว่าเร็วเร็วมากค่ะ เพราะแค่4 วันเองนะคะ4 วัน เขาทำที่อื่นด้วยนะคะ เห็นไหมคะลวดเหล็กอ่ะ คือเขาวางแล้วเขานั่นเลยค่ะเขาไม่ทิ้งไว้นะคะ คือปีที่แล้วค่ะเขามาวางเหล็กแล้วเขาก็ทิ้งไว้ว่าช่วงนั้นมีเทศกาลมีงานเยอะนะคะรถคนค่ะยางหลุดหลานป้าไปซี่ยางแตกหมดเพราะมันชนเหล็กพวกนี้นะคะ เนี่ยมันจะชนแบบพวกนี้นะคะ จนอบต.ต้องมาถางอะไรออกนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วมันงานเยอะค่ะ แต่ผู้รับเหมาคนนี้เขาเร่งค่ะเขาเร่งงาน เพราะว่า เขาไม่มาชิลๆนะคะ ปีที่แล้วนี่นะคะรถเนี่ยเสียหายไปนะคะล้อหลุดมั่งนะคะ ยางระเบิดเพราะว่าเวลาเขาขับเขาไม่มีที่ไปกันนะคะ เนี่ยเขาขับอย่างเงี้ยล้อๆอย่างเงี้ยนี่ล้อรถมาโดนเหล็กที่ตั้งๆนะคะล้อหลุดกันค่ะร้านป้าเปซี่โดนเหมือนกันค่ะ เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าเมษาด้วยค่ะเขามาทิ้งยาวเลยนะคะอันนี้ดีค่ะเขาวางแล้วเขาเทเลย อันนั้นไม่เทแต่มาวางเหล็กไว้ค่ะทำให้ เขาเดือดร้อนกัน ก็นี่ค่ะ เริ่มเทมาแล้วค่ะ ก็โอเคค่ะ เรากำลังจะไปกินข้าวกันค่ะ สวยหล่อกันค่ะยายม่องก็สวยค่ะ คุณคิดก็หล่อค่ะ ครับทิมก็เลิศค่ะอยู่ไหนอะทิมอะ <laughs> โอเค นี่ค่ะ ร้านนี้นะคะ เราจะมากินกันค่ะ ร้านตำมั่วค่ะ ที่เซ็นทรัลค่ะ ค่ะพายายม่องมาค่ะ จะมีตำถาดตำอะไรด้วยค่ะ นี่น่าจะโต๊ะนี้เลยนะคะ หลายคนค่ะโต๊ะนี้เลย สี่ห้าสี่คนโต๊ะนี้แหละ ตอนนี้นะคะป้าพี่จี้กับแม่ก็เข้ามานั่งในร้านแล้วนะคะ น้องทับทิมกับ ลุงคิดไปเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ อันนี้ก็จะสั่ง อาหาร รอเขาก่อนนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะ แฟนทางบ้านเพราะว่าเป็นวันหยุดนะคะ นี่ค่ะ ข้างในนะเต็มเลยค่ะ ดีนะคะ ได้โต๊ะนี้ค่ะ นี่ค่ะ เมนูเขาน่ากินทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ เนี่ยต้องจัดเลยเนี่ย เมนูนี้น่ากิน ปีกไก่
เนาะได้แล้วค่ะ จับข้างนั้นก็ได้เพราะเป็นหยังดูได้ดูได้
ลุงคิดมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลุงคิดมาแล้วเอา <laughs> นี่วิง ปีกไก่
Eating.
พิมพ์ไปเข้าห้องน้ำอยู่
Ah.
ค่ะ Yeah,
You check first.
you look first. เดี๋ยว I check one แล้วโชว์มาหมด โอ้เมนูก็มีแต่น่ากินอย่างนั้นอ่ะ แม่ไม่เคยมานะคะร้านนี้มีแต่ป้าเพชรซี่กับลุงคิดค่ะลุงคิดก็ชอบ อ้าวทับทิมโทรหา เดี๋ยวขอรับสายทับทิมก่อนนะคะ ทับทิมก็มาแล้วค่ะ
หมูสามชั้นทอด
<laughs> หากันเจอแล้ว
เชียงค่ะ
คิดเขาก็สั่งใหญ่เลยค่ะเขาชอบค่ะร้านนี้ ผัดไทยไม่เอาผัดไทยเหรอวันนี้
สั่งแล้วค่ะ
อ๋อเหรอจัดแล้วเรียบร้อยใช่ไหมแม่เอาอะไรจ๊ะ เอาอันนี้ยำมาม่า
จ้ะยำทะเลก็อร่อยค่ะขายดี
แต่ว่า ไก่หนูสั่งไปแล้วปีกไก่อ่ะ แล้วก็มันจะมีต้มแซ่บเอา มี
You ordered ต้มแซ่บ
ดู
yeah?
มันมีต้มแซ่บไก่ แต่เราสั่งปีกไก่ไปแล้ว
ก็มีนะคะ
มันมีต้มแซ่บหมูเสดิร์ด ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
หมูเสด็จจะเป็นหมูเด้งค่ะ
อ๋อ เอาต้มแซ่บกระดูกอ่อนค่ะ
เป็นถ้วยหรือหม้อไฟดีคะ
เอาเป็นแพนหรือว่าเป็นหม้อถ้วย
แทน
เหรอ เอาเป็นหม้อไฟค่ะ เป็นหม้อไฟ
ทำอะไรดีคะ
โอ้ยนี่ค่ะ มาแล้วค่ะผัดไทยลุงคิดค่ะ ลุงคิดมาเพื่อมากินเมนูนี้เลยนะคะ กับหมูสามชั้น น้ำพริกข่า
And คอหมู
แล้วก็คอหมูด้วยเหรอปาร์ตเธอ you order alone how many เยอะไปหรือเปล่า อันนี้ผัดไทยนี่ก็
สามที่
แซ่บเสยนี่ใส่น้ำตาลไหม
สามสามฮะ
แซ่บเสยนี่ใส่น้ำตาลไหม
หยิบมือเดียว หยิบมือเดียว ปูปลาร้ามาแล้วเผ็ดน้อย อันนี้พริก5 เม็ดนะคะ พริกยักษ์เลือเนี่ย <laughs> ปูปลาร้า
Why so small?
เขาก็ขนาดนี้แหละลุงยิบบอกทำไมจานเล็กจัง
You order order for what?
ไม่เอาเดิร์ฟ ก็ออเดอร์มากินนี่แหละ คอหมูมาละคริส อาหารลุงคิดค่ะสั่งไปก่อนเราค่ะ ก็เลยทยอยมา อาหารเขามาเร็ว
I cannot eat everything.
อาหารก็มาเร็วใช่ Can you take Coke you behind นู่น take โซนนู้น ตำปูปลาร้ายายหม่อง แม่มีเส้นหมี่ด้วยนะ ก็บอกก็ให้มา นี่ขนาดเผ็ดน้อยนะเนาะเผ็ดน้อยเหรอพอดีใช่ไหม
บ่เผ็ดปานใด
เหรอ แม่บอกว่าเผ็ดไม่เท่าไหร่ค่ะ อืม อร่อย เขาตำอร่อย พิมพ์ ส้มตำหนูกินได้นะอร่อยไม่เผ็ดมาก เพราะว่าสั่งเผ็ดน้อย ข้าวเหนียวไม่พอสั่งใหม่นะ ผัดไทยเอาไหม ไม่เอาผัดไทยแบบลุงคิดไหม
ว้าว บ่มัก
นี่ไงเพลงอันเนี้ย <laughs> พี่ก็ เห็นไหม
เจ็บเจ็บหู
สัญลักษณ์ เจ็บหูพี่บอกอ่ะไม่ใช่เจ็บหูแสบหู กินเลยแม่ แล้วก็ปีกไก่ เขาให้อย่างมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยแต่เขาทำอร่อย
Good.
อร่อย
Try. Good. Very
พิมพ์ตักมาให้ยายชิ้นหนึ่งแม่ยายลอง ไปอยากไป
เอาคือสิ่งใหญ่
ชิ้นใหญ่ มาแล้วต้มแซ่บเราค่ะ ค่ะวางเลย กับทีมรักของพี่เขา อ๋อโอเคโอ้เห็นไหมโอ้เนี่ยต้มแซ่บกระดูกอ่อน อ๋อทำมันกุ้ง
แซ่บเสย
โอ้แซ่บเสยใช่ไหม แซ่บเสยครับ
แซ่บเสยเลย
แซ่บเสยนี่ค่ะมาที่สั่งแซ่บเสยไปค่ะ อ่ะแม่เอาเลยอาหารเริ่มทยอยมาแล้ว
What's the difference?
แซ่บเสย อันนี้แซ่บ
This only sad, yeah.
แซ่ บปูปลาร้า
But this is separate, right?
อันนี้แซ่บเฉยๆแต่อันนี้แซ่บเสยอันนี้แซ่บ แต่อันนี้แซ่บเสย
Oh yeah. Okay.
อ่ะ
Interesting.
อ่ะกินช่วย ต้มแซ่บ
Not separate.
ต้มแซ่บอร่อยใช่ไหม
Yeah.
อ๋อโค้กเขาเป็น refill นะคะที่เนี่ย แซ่บเสย กินอย่างเงี้ยแล้วชื่นใจเนาะแม่เนาะหายง่วงดี
แม่น น้ำบ่สดแม่
Okay. Chicken nugget or what?
อ่า ชิมเซ็ต ทอดมันกุ้ง โอ้ โหฟ้าร้องหนักเลยเนาะ ฝนลงแน่เลย ร้องตรงไหนอ่ะ เหรอ หนูจะไปดูเหรอวันนี้อ๋อ วาลิน อะไรเต้นกลางสายฝนเลย <laughs> จะได้ไม่ร้อน เอาประสานหมอลำซิ่งอะเสียงฟ้ามาแล้ว เมื่อคืนก็ตกอยู่นิดๆแถวบ้านพี่ ใช่พอได้เย็นนิดนึง แต่ไม่หนักเนาะตื่นมาตอนเช้าก็เห็นแบบเหมือนดินยังเป็น ใช่ไม่เยอะใช่ อยู่อุบลค่ะพี่อยู่ทางอำเภอม่วง30นะคะ ทางไปทางอำนาจใช่ค่ะเลยไปอีกทางนั้นค่ะ ค่ะเอามาอ่ะเอาหมูยอทอด อือฮึ
ข้าวเหนียว
หมูยอเวียดนามค่ะคุณบ้าน อืม โอ้ลาบเป็ด
เออลาบเป็ดจังซี่แม่
เอาไว้ให้ยาย ผมมากเวลาชอบอาหารแนวนี้ เหยื่อเด้อทิมอืม เออลาบเป็ด อือฮึวันนี้อร่อยอยู่ แซ่บเสยเนี่ยแซ่บจริง ไม่เผ็ดเออแต่อันนี้บอกเผ็ดเผ็ดน้อยของหนูเผ็ดกลาง กับเผ็ดน้อยกว่าไอ้เผ็ดเนี่ย อันนี้แซ่บเสยของป้าเพชรซี่สั่งมานะบอกว่าเผ็ดกลางนะคะ แต่อันนี้บอกเผ็ดน้อยนะคะ ดูแต่ดูพริกอันนี้จะเยอะกว่าอันนี้นะคะ แต่อร่อยค่ะ อร่อยมากเลย อันนี้ก็หมูยอเวียดนามนะคะ ส่วนอันนี้ก็ต้มแซ่บกระดูกอ่อนค่ะแฟนทางบ้านแล้วก็อันนี้ก็คือลาบเป็ดค่ะ ส่วน อ๋อแล้วนั่นของลุงคิดค่ะ
Oh,
หมูสามชั้นทอดค่ะ แล้วก็น้ำพริกข่าค่ะ อันนั้นปีกไก่ทอดค่ะ ปีกไก่ทอดหมดแล้วมั้ง อันนี้ก็หมูยอ คอหมูย่างของทับทิมก็สั่ง ทอดมันกุ้งค่ะ อือฮึ
I know something like.
ทับทิมเอาปีกไก่มาไว้ตรงนี้ให้หน่อยหนู เออมาไว้ตรงกลาง
ระวังเด้อล่ะแก้วแก้ว
เออระวังแก้วยายนะเออนี่โอ้
แซ่บอยู่เด้ลาบเป็ด
ใช่ไหมยายมองบอกว่าลาบเป็ดอร่อยค่ะอ่ะอร่อยก็กินนะ
อืม
หมูยอ จานละ100นะคะแฟนทางบ้านหมูยอเวียดนาม ปีกไก่อร่อย
So.
แซ่บ พี่บอกปีกไก่อร่อย แซ่บเสยไม่ค่อยเผ็ดมากเลย เอาช้อนจับตรงนี้ เอาไปเลย ก็ตอนนี้นะคะ เราก็กินกันเสร็จแล้วนะคะ ที่เรามานี่ก็นั่นนะคะเรามาตามหาไข่กันค่ะ แฟนทางบ้าน มาตามหาไข่เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันอีสเตอร์นะคะ จะซื้อไปฝากเด็กๆที่โบสถ์นะคะ ไม่รู้จะมีไหมนะคะ เราจะไปดูที่ท็อปกันค่ะ ดูที่ท็อปกันนะคะ ก็ไม่หมดค่ะเขาก็ห่อให้เพราะว่าเราสั่งมาหลายอย่างมากเลยนะคะ ไก่อะเหลือหลายปีกเลยค่ะเหลือ6-7 ปีกนู่นค่ะ ก็เลยน้องเขาก็จัดการห่อให้ เหมือนป้าพิซี่หน้าขาวขึ้นว่ะ คริส you think my white more my face more white before ไหม
More white.
เออเมื่อกี้บอกขาวกว่าเมื่อก่อน เออ เออ ดูตรงนี้แบบเหมือนเนาะ
Because you don't go out anymore.
นี่ฉันออกไปข้างนอกตลอดลุงคิด บอกว่า
You not see the sun anymore.
หน้าเธอเหมือนคนไม่ได้โดนแดดเลยก็เลยหน้า
You're like a vampire. You go out only in the night.
ทุเรศไม่ใช่ ฉันออกแดดตลอด ฉันนี่ขาลุย
Mm-hmm.
ดูค่ะหน้าป้าพิซี่จะขาวกว่าลุงคิดอีกเลย
You look my tan and you. Who more tanned?
เออ ลุงคิดบอกลุงคิดดูผิวสีแทนมากกว่าป้าอีกค่ะ เออว่ะเธอเราต้องดื่มกาแฟฉันมากกว่าเดิม <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปหาตำไข่กันค่ะ ก็นี่ค่ะท็อปอยู่ข้างหน้าค่ะยายม่องกับน้องทับทิมก็อยู่ข้างหลังมาไปซี่ค่ะ คนเยอะค่ะ วันหยุดค่ะ วันเสาร์ค่ะ คนเลยเยอะมากเลยค่ะ มาถึงท็อปแล้วค่ะ อุ้ยนี่อะไรอ่ะอุ้ยข้าวโพดต้ม
สวัสดีค่ะ อันนี้คือข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะ
ข้าวโพดข้าวเหนียวใช่ไหมคะ
แต่ตัวนี้เป็นทับทิมสยามค่ะ สามารถ
อันนี้ข้าวโพดหวาน
ทานสดได้
โอ้อันนี้กินดิบๆได้เลยเหรอคะ
ถูกค่ะ ตัวนี้ก็กินดิบได้
แม่ อันนี้เขาบอกว่าเป็นข้าวโพดกินดิบได้เลย
ใช่
เนี่ย ข้าวโพดหวานกินดิบได้เลยไม่ต้องต้ม
ตัวนี้ก็ทานดิบได้นะคะ
อ๋อตัวข้างบนก็ทานดิบได้
แล้วก็จะเป็นมีน้ำนม
ทานสดได้ไม่ท้องอืด แต่อันนี้คือ
อันนี้คือข้าวเหนียวนี่
ข้าวเหนียวแม่
คือเพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะแม่ ตะกี้เลย
เอาไหมแม่ เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะ เอาซื้อไปกินดู อ่ะเลือกเอาจ้ะ
อันนี้เป็นแบบนึ่งแล้วค่ะ
เลือกเอาเลย อันนี้นึ่งแล้วเอาแบบนึ่งละแม่ อันนั้นเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวท้องอืด เลือกเอาเลยจ้ะ อันนี้จ่ายตรง อันนี้จ่ายข้างในปกติใช่ไหม ตรงท็อปเลย
แต่ถ้าไม่สะดวกหนูวิ่งไปให้ก็ได้
เออไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าพี่ต้องไปซื้อของข้างในอยู่แล้ว
อ๋อได้ค่ะ
โอเคไม่แม่เอานั่นไปเลย เดี๋ยวเราไปจ่ายในเคาน์เตอร์เอาถือไปเลยจ้ะ
ถือไปเลยค่ะใส่ถุงไหมคะหรือยังไง
ถือไปเลย อ่ะใส่ถุงเลยก็ดีค่ะ ข้าวเหนียวใช่ไหม
ใช่
หากินยากนะข้าวโพดข้าวเหนียวอ่ะ
อันนี้ร้อนๆเลยจับได้นะคะอันนี้ร้อนๆเลย
เออเอาอีกไหมเอาอีกไปเลยไหม
เพิ่งเข้ามาตะกี้ 35ค่ะแม่
35 บาทก็ตกกันละ10 กว่าบาทเองแม่
ใหญ่ด้วยนะคะ ออร์แกนิก 100%ค่ะ ไม่มีสารปนเปื้อน
ออร์แกนิกอันนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้49 ค่ะ
นี่ 49นี่ 35
ตัวนี้35ตัวนี้55แต่ตัวนี้เป็นตัวนี้นึ่ง
อันนี้เท่าไหร่
55
อ๋อ คือค่านึ่งน่ะ
ใช่
5 บาท โอเค อ๋อ
แล้วก็จะมีเป็นน้ำนม
เอาอีกไหม
ลองชิมน้ำนมด้วยไหมคะ
อุ้ยไม่เอาค่ะน้ำนมเอาอีกไหม
แล้วก็เป็นลูกฟิกค่ะ
โอเค เอาไปเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะแม่เออค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ โอเค อันนี้มะเขือเทศราชินี กล่องละ400เหรอคะ
กล่องละ150
<laughs> เห็น400 กรัม <laughs> กล่องละ400บาทเลย เออ โอ้อันนี้แม่มีกล้วยปิ้งด้วยนะ เอากล้วยปิ้งบอก
คุณค้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบล
มันญี่ปุ่นอ๋อไม่เอาแล้วใช่ไหม
รวมกับภาคบริการเรือ
ยายมองบอกไม่ไหวแล้ว
พิเศษจังหวัดอุบลราชธานีสภากาชาดไทย
ได้ไอ้ข้าวเหนียวค่ะ ได้ของชอบละ
ขอเชิญทุกท่านมาร่วมบริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
เออ
ทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา
แม่มะระขี้นกเนี่ย มาเลือกเอา เนี่ย ลูกเล็กๆเนี่ยมะระขี้นกเนี่ย
และทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา
เนี่ยอันเนี้ยเล็กดีอ่ะ เอาเลือกเอาเนี่ยหนูว่าเนี่ยอ่อนๆเนี่ย
ณบริเวณโถบันไดเลื่อนลานลูกยางลู่ลมชั้น
เออเนี่ยหรือแม่เลือกเอาเลย
4 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบลค่ะ
เนี่ยผักตรงโซนเนี้ยเขาจะนั่นดี อุ๊ยบักเขือแดงไอ้นี่เอาไปด้วยดีกว่าวะ
ท่านผู้มีอุปการะคุณคะศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบล
มันเป็นโอ้ยอย่าซื้อไปหลายของอีก
รวมกับภาคบริการโลหิตแห่งชาติภูเก็ตจังหวัดอุบลราชธานีสภากาชาดไทย
บอแพ็คหนึ่งเอาไว้ไปสำเออโอเค อ่ะอันนี้หนูไปด้วยไปใส่รถกับคิดอ่ะ
ขอเชิญทุกท่านมาร่วมบริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
ส่วนอันนี้แตงลายอ่ะนี่แหละที่หนูมาชอบซื้อแตงลายเนี่ย
ทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง
อืมว่ามันแซ่บอยู่ซั่นบ่ซื้อไปก็บ่กิน
19 นาฬิกา และทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา
<laughs> ยายม่อง บ่นให้ป้าเพชซี่ค่ะส่วนอันนี้อะไรวะเนี่ย
ณ บริเวณโถบันไดเลื่อนลานลูกยางลู่ลมชั้น
อันนี้ผัก ไอ้มะเขือเทศมีไหม
4 ศูนย์การ คะใส่ตู้บน
โอเค
อยู่ข้างลมบ่อึด
ค่ะ
โอเค อุ้ยนี่บวบอ่อนเนี่ย เนี่ยบวบน้อยเนี่ย เนี่ยบวบมันอ่อน
อ่อนกะสิเอาไป
เนี่ยแม่มาเลือกอะเดี๋ยวหนูเอาตะกร้าให้แม่ก่อน อ่ะเนี่ยค่ะให้แม่เขาเลือก เอาผักค่ะนี่แม่น้ำเต้าก็มีเนี่ยเบบี้น้ำเต้าด้วยเนี่ยแม่มาเลือกเอาเลยเลือกใส่ตะกร้าไว้เลย แม่ชอบแบบไหนนะเอาเลย นี่ค่ะอุ้ยปักแตง แต่กินกับน้ำพริกเนาะเดี๋ยวหนูจะทำน้ำพริกปลาทูอยู่แม่ เอาดอกอันนี้ไปลวกกินกับน้ำพริกปลาทูเนี่ยก็แซ่บนะเนี่ย อุ้ยเห็นผักแล้วอ่อนซอนเหลือเกินเบย เอานี้ดีกว่าเล็กๆกรอบดี
ไปซื้อน้ำตลาดบ้านเฮาโอ้ยนี่มัน
อันนี้ นี่ เนี่ย
อันนี้แล้วมัน
ส่วนอันนี้อะไรเนี่ยเป็นฟางเหรอ
โอ้ยกูซื้อไว้อยู่ต้มไว้อยู่น้ำบอกกู
บอก อันนี้บักยมเนี่ยเอาไปตำไหมเนี่ยบักยม เนี่ยเอาไปนึ่งเนี่ยมันอ่อนดีนี่แม่
ไม่อ่อนก็สร้างตัว
ไม่ เนี่ยมันอ่อน
ไปบ่เอาดอก
เลือกเอาหน่อย เอาให้หนูหน่อยเลือกเอาอ่อนๆให้หนู หนูจะไปต้มหนูจะไปทำน้ำพริกปลาทู
ต้มแหน่ละย่านมันเน่าหลายเสียดาย
ต้ม เติม อันนี้เล็กเนี่ยเล็กดีมากเลยเนี่ย
นี่
อ่อน เหรอ เอาอีกเอาอีกอันนั้นก็ได้เผื่อแม่ให้ทีมงานเขาด้วยแล้วหนูเอาอันแพ็คหนึ่งแม่เอาแพ็คหนึ่ง เออเนี่ยมันถูก แล้วนี่ค่ะตะไคร้มีไหมเนี่ย
นี่ใช่
เยม่องนะมีหมดเดี๋ยว
ก็มีตัวอยู่สวน
เฮ้ยวันนี้นางสวยนะคะ นางสวยฮะ ส่วนอันนี้ไอ้นี่เขาเรียก
บางอย่างก็อันนั้น
บักอันนั้น
ออกส้มออกหวาน
บักเขาเรียกอะไรนะ
บักหยังคือ
เออ มะปางมะปาง มะปาง ไปไม่รู้คิดหาไข่ได้หรือยัง นี่ค่ะผักมีผักชีอันนี้ผักปังค่ะ ผักปัง อันนี้อะไรวะเนี่ย มัน อันนี้ผักปลอดสารเขาเรียกผักอะไรแม่ แม่นี่เขาเรียกผักอะไรเนี่ยแม่ เนี่ยเขาเรียกผักเนี่ย ฮะมันเป็นงองอ หนูก็ไม่รู้อ่ะผักอะไรอ่ะ
ผักอีหยังล่ะแม่
ถามน้องเขาสิเดี๋ยวหนูถามน้องเขาน้องคะนี่เขาเรียกผักอะไรคะ เขาเขียนแต่ว่าผักปลอดสารนะคะแต่ไม่มีชื่อ
ผักกูด
ผักกูดใช่ไหมอ๋อผักกูดเขาไปทำอะไรคะลวก
ไปลวกไปผัดน้ำมันหอย
ผักน้ำมันหอยก็ได้โหล
มันเหมือนใบไอ้ยอดบักกะทกรกเนาะแม่เนาะ
ผัก
คือ
อร่อยมาก
นี่นะที่เขาเรียกว่าผักอร่อยใช่ไหมคะ
ค่ะจิ้มน้ำพริกลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้
เหรอผักกูดเอานี่นะผักกูด เออไปผัดดีกว่า เอาไปผัด ผักกูดใช่ไหม ผักกูดแม่อะเอาไปผัดน้ำมันหอยได้เขาบอกอร่อยและลวกกินกับป่นก็อร่อยอ่ะเอาไป2 กรัมเลย เผื่อไปผัดให้คิดกินด้วย โอเค อันนี้ผักคอส เอาผักคอสให้หนูด้วย โอเค คิดยูซีไข่ไหมไม่มีเหรอ
They have special chocolate eggs.
เหรอ Have only normal มีแต่ช็อกโกแลตปกติค่ะไม่มีช็อกโกแลต ไข่ แม่เอาบักอือบอ บอกมีใช่ไหม เดี๋ยวเอาคิดเอาตะกร้าผักมีขึ้นรถให้หน่อย ตะกร้าผัก Thank you อันนี้มะเขือพวง เอามะเขือพวงไปอันหนึ่งก่อน จัดน่ารักดีน่ากิน อันนี้ดีกว่า อันนี้มันเหมือนโอเค อ่ะ ค่ะ อ้าวพี่ เนี่ยค่ะก็เยมองกับทัพทีมไปเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะก็สรุปค่ะเราไม่ได้ไข่นะคะคือ ไข่มันมีห่อนิดเดียวค่ะไม่กี่ชิ้นค่ะแฟนทางบ้าน199ค่ะแล้วทีนี้ซื้อไปมันก็บ่คู่กันค่ะไม่คู่กันก็คือไม่ทั่วถึงอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็ไม่มีไข่ที่เหมือนที่แม่ลุงคิดซื้อมาให้ป้าไปซี่ค่ะไม่มีเนาะ ไม่มีไข่เซม
ไม่มี
ค่ะ ตอนนี้ก็รอทับทิมกับยายม่องค่ะมาพอดีแล้วค่ะนะป้าไปซี่ลุงคิดไปซื้อกาแฟกันส่วนทางนี้ <laughs> จำรถได้ไหมน่ะ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เย็นแล้วค่ะแฟนทางบ้าน โอ้นี่ค่ะ กลับมาถึงบ้านนะคะ นี่เขาเทเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ แฟนทางบ้านลุงคริสก็เปิดให้ดูเลยค่ะ เห็นไหมคะก่อนไปน่ะเขายังเทอยู่ตรงนู้นค่ะ แต่เนี่ยเรากลับมาเทเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แฟนทางบ้านและตอนนี้เราก็ถึงบ้านกันแล้วนะคะ แฟนทางบ้าน ก็ลงจากรถแล้วนะคะ แฟนทางบ้านเราก็จะได้ มาเห็นกันอย่างใกล้ชิดนะคะ สนิทสนมชิดเชื้อนะคะ เนี่ยอีตรงเนี้ยนะคะ มันเหมือนมันต่ำค่ะป้าเพชซี่โอ้โหแบบเดี๋ยวเขามาทำฝั่งนั้นก่อน เพราะตอนนี้ก็ต้องหยุด1 อาทิตย์นะคะ
มันตกต่ำเด่น
ฮะ
ทั้งที่สูงทั้งนั้นต่ำ
เหรอ ตรงไหนสูง
ทั้งนี้แล้ว
ตรงนี้สูงกว่าเหรอแม่ ไม่ มันต้องเท่า ไม่อีตรงเนี้ยมันรู้สึกมันจะนั่นน่ะ เดี๋ยวจะให้เขาเอาปูนมาลูบๆ เพราะว่าเวลาฝนมามันเป็นแอ่งตรงเนี้ย ตรงนี้ตรงเดียว เออ รู้สึกตรงนั้นจะสูงกว่าตรงนี้ว่ะ ทีนี้กลายเป็นน้ำจะมาขังตรงนี้นะเนี่ย
มันก็สิพังอยู่ซั่นแหล้ว
อุ้ยพอเทแล้วโล่งอ่ะ
มันซ้ำกัน นี่เด้ล่ะ ก็ซ้ำกันอยู่นี่เขาก็เอาให้มันเที่ยงแต่ว่ามันอัน่
มันก็เท่ากันเลยแม เออ มันก็เท่ากันนั่นแหละ
ที่อันนี้
นี่ค่ะ
แต่เขาเฮ็ดลวดลายดีกว่าบางที่
เขาจะ หยุดไปนะคะ1 อาทิตย์นะคะเพื่อเวลาเข้ามาเทฝั่งนี้นะคะ
เขาเฮ็ดลวดลายดี
รถปูนมันจะได้มาเหยียบได้ คือตอนนี้รถปูนมาเหยียบไม่ได้นะคะ เละนะคะ เพราะว่าข้างบนอาจจะแห้งแต่ข้างล่างยังไม่แห้งนะคะ ถ้ารถปูนใหญ่ๆมาเนี่ย มาเหยียบอะเพื่อจะเทฝั่งนี้นะคะ ถนนตรงนี้นะคะ จะแตกและจะเละเลยนะคะ ข้างบนอาจจะแห้งแต่ข้างล่างจะยังไม่แห้งอย่างเงี้ยค่ะโอ้เขาเทเสร็จแล้วค่ะแฟนทางบ้าน4 วันเองค่ะ และยาวมากเลยนะคะ ยาวกว่าอีตรงนี้นะคะ แฟนทางบ้าน อีตรงนี้มันก็แค่ถึงตรงนู้นนะคะ ถึงตรงอีตรงโค้งตรงนู้นมาถึงนี้ตรงนี้นะคะ แต่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ย ทำไปนู่นนะคะ แล้วก็นู่นตรงนู้นอีกนะคะ ยาวยาวกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ โอ้โห โอ้โห ได้ถนน นั่นสักทีค่ะแล้วอีกหน่อยเขาก็จะมาเกลี่ยค่ะไอ้ที่เขาขุดๆขึ้นเกลี่ยปิดค่ะ ปิดแบบเพื่อให้ตรงนี้ค่ะ ไม่เป็นหลุมไม่เป็นร่องค่ะ เพื่อรถจะได้วนเข้ามาหน้าบ้านเราได้ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่นั่นมันก็จะเป็นร่องแบบนี้ค่ะ แล้วป้าไปซี่ต้องเอาดินมานั่นนะคะ ไม่งั้นฝนมาเนี่ยมันจะเป็นร่องตรงนี้เลยนะคะ น้ำจะขังตรงนี้เลยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวให้เขาทำอะไรเสร็จแล้วค่อยนั่นกันนะคะ แล้วเราค่อยมาเคลียร์หน้าดินข้างดินกันนะ อุ้ยสวยค่ะ อุ้ยดูสะอาดตาขึ้นแบบเยอะมากเลยค่ะ แตกต่างจากอันเดิมเยอะเลยอ่ะ นี่ก็นี่ค่ะ เหล็กเขาก็มาวางไว้ตรงนี้อยู่ค่ะ เขาก็ขอเราเรียบร้อยแล้ว เราก็บอกวางได้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้ก่อนนะคะ แฟนทางบ้านเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ เราก็ถึงบ้านกันแล้วค่ะ bye bye อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป้งเป้งเป้งให้ Petssy ครับเอ้ยให้ Petssy Channel ด้วยนะคะ bye bye